ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5% อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ รับซื้อขาย ID ROV Free Fire FIFA Online 4 by @flint ราคาเป็นมิตร ปลอดภัย รับประกันทุกการซื้อขายทุก ID 100% หากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับผม สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอิ นะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม fifaonline 4ครับผมกับกิจกรรมใหม่ครับผม Best Star of the Season นะครับผมก็เป็นนักเตะใหม่นะ เป็นนักเตะEuropean Best Star นะผมก็ไปดูมาคร่าวๆแล้ว <coughs> ก็เหมือนเป็นวันนักเตะที่เล่นดีในยุโรปอะไรเงี้ยตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์เลยที่ผมไปดูมาก็มีตั้งแต่ลุดคุลิตมีตัวเทพมีคุลิตซีดานครับผมคุลิตซีดานมัลดินี่อะไรอย่างเงี้ยที่ผมเห็นนะ มีหลายตัวอยู่เหมือนกันครับเทอรี่องรีใช่ไหมมาโคฟานบาเต้นครับผมนะมีหลายตัวเลยครับตัวดีๆครับก็เรียกได้ว่าน่าตื่นตาตื่นใจทีเดียวครับผมก็กิจกรรมก็เป็นรูปแบบคล้ายๆเดิมครับผมมีรูปแบบที่ 1 รูปแบบที่ 2 มาให้เราเล่นนะแล้วก็ สะสมดวงดาวครับมาใช้แลกนะครับ <laughs> สะสมดวงดาวแบบ The Star ครับผมนะเลือกดาวเพื่อค้นหารางวัลครับผมก็ยากง่ายแตกต่างกันไปนะมีสีม่วงสีฟ้าสีเหลืองครับผมแล้วก็ในส่วนของรางวัลผู้จัดการอีกต่างหากครับผมนะแล้วก็มีโปรโมชั่นนะครับผมแลกเหรียญคูณ2ครับมีโปรโมชั่นแลกเหรียญคูณ2ด้วยเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะสีม่วง สีม่วงมี110สีฟ้าสีเหลืองสีเหลือง ของรางวัลทั้งหมดน่าจะสุ่มใช่ไหมน่าจะสุ่มโหแต่มัน สีเหลืองนี่เน้น Team of the Season นะส่วนสีฟ้านี่ ก็ขยับมาบ้างครับถ้าสีม่วงก็ตึงขึ้นมาหน่อยโอเค โอเคเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในเรื่องของดวงดาวครับแต่เดี๋ยวเราแลก กิจกรรมโปรโมชั่นก่อนครับผมนะก็แลกเหรียญคูณ2จัดไปครับแลกหมด <coughs> เอาหมดได้เหรียญคูณ2กูเอาหมด <laughs> มาเลย10เหรียญใช้ 5,000 โอเคสวยครับคุ้มคุ้ม20เหรียญใช้ 10,000 โอเคคูณ2จริงว่ะ 60ได้30,000ได้60แล้วก็ 50,000 ได้100ครับผมโอเคเราแลกไปเท่าไหร่แล้ววะต้องไปดูก่อน96ใช่ไหม ผมกะจะเติม เท่าไหร่ดีวะ <laughs> เอามา 6,000 ก่อนแล้วกันครับเอามา 6,000 ก่อนแล้วกันเอาอันนี้มาก่อน นี้ 1,000M ใช่ไหมอันนี้93บวกอันนี้96บวกโอเคต่างกันนิดหน่อยเอา 6,000 มาก่อนเอา 6,000 มาก่อน90ตอนนี้ผม96ผมต้อง504ครับโอเค504เหรียญ500กับอีก4ไม่ใช่10อันนี้10อีก4เหรียญ ยืนยันกันแรก let's go โอเคเรียบร้อยเสียตังค์แล้วสบายใจ สบายใจครับอย่างนี้มีความสุขครับผมมีความสุขกันทั่วหน้าครับผมรับของรางวัลครับรับทั้งหมดครับโอเคเอามาก่อนมีอะไรบ้างวะเนี่ยมีดาบ50ดาบ30ใช่ไหม ขาดตรงนี้นั่นโอเคจัดไป ยืนยันยืนยัน แล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับช่องของผมครับเหมือนเดิมครับรูปแบบที่2 100ครั้งครั้งละ 2,000 ก่อนทีนึงครับแล้วเดี๋ยวที่เหลือเราค่อยว่ากันแต่ทุกครั้งเราต้องจั่วหัวด้วยครั้งละ 2,000 ครับผมประเดิมก่อนเลยครับ100ครั้งครั้งละ 2,000 ครับ จัดไป กูขอเนี่ย EBS 70บวก5 <laughs> ไม่ก็109ฮอต100ไป EBS 70บวก5ไปขอดาวสัก10,000ดวงไป32ดวงแล้วก็ 2,000M 96โอ้โหไม่ค่อยดีเลยว่ะ <laughs> แต่ได้ดาวมา32ดวงเลยนะได้อะไรเยอะขนาดนั้นวะเนี่ย32ดวงเหรอ ดาวนี่สุ่มมันไหนดีวะครับเนี่ย อันนี้ก็เน้น TS นะ อันนี้เน้น TS ใช้น้อยเน้น TS อันนี้ก็ โห ผมว่าผมอยากสุ่มอันสีม่วงว่ะ ผมอยากสุ่มดาวอันสีม่วงว่ะ คุ้มไหมวะ อัน M ไม่รู้เหมือนกันว่ะคุ้มไหมวะอันสีม่วงครับ <laughs> มันจะคุ้มเหรอวะไม่รู้ว่ะโอ้โหแต่มันใช้อันนี้ครั้งละ2อันนี้ครั้งละ5อันนี้ครั้งละ10โอ้โหใช้เป็น5เท่าของอันแรกเลยนะดาวอ่ะ โอเคมาลองดูแล้วกันครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันครับไม่ลองก็ไม่รู้หรอกมันคุ้มไม่คุ้มครับนะโอเคไปขอ อีก 2,000 อีกทีหนึ่งไป โอ้โหรอบนี้ได้ 1,000M มาใบเดียวโอ้โห ได้มาอีก36ดวงครับ โอ้โห ทีละ10หน่อยดิ โอ้โหทีละ10แม่งได้2ดวงไอสัตว์4ดวง96 6ดวง96 3ดวงเหลืออีก16 100ครั้งอีกทีหนึ่งไปเลย โอ้ย70บวก5 EBS 70 บวก 5 come on แถวบนในที่สุดก็ได้แถวบนแล้วเว้ย <laughs> ดีใจว่ะ <laughs> ดีใจในที่สุดผมก็ได้แถวบนแล้วครับได้อันนี้ครับ70 บวก 5สวยสวยโอเค เหลืออีก16เหรียญกูไม่ซีละกูได้ของใหญ่มาแล้วไปกดให้มันหมดไปกดให้มันหมด กดให้มันหมด เดี๋ยวนะผมมีดาวกี่ดวงวะ126โอ้โหไปกดให้มันหมด2โอเคไม่เป็นไรไม่ซีครับ <laughs> กดให้มันหมด โอเค126ดวงเหรอ126ดวงเหรอโอ้โห126ดวง90บวก45ไม่พอแฮะ เอา90ก่อนผมอยากลองอันใหญ่สุดก่อนว่ะจริงๆครับลองให้มันรู้ว่ามันเป็นยังไงครับผมว่า ลองให้มันรู้อย่างน้อยเราได้รู้มันเป็นยังไงครับนะเจ็บก็เจ็บครับเจ็บแต่จบหรือเปล่าหรือเจ็บแต่เจ๊ง <laughs> ไปกดเลย90ดวง ขอ 4,000M กับบวก8ไป พึ่ม อุ้ยได้บวก5ถึงบวก8อุ้ยได้50บวก3ด้วยครับ แล้วก็ได้103 2อันเฮ้ย50บวก3ได้90บวก5ถึงบวก8แต่50บวก3เหรอ แล้วก็มีอันนี้ TS 50บวก5ดีกว่า2อันนี้ดีกว่าเราได้ของรางวัลอันดับ3ก็ เฮ้ยผมว่าก็โอนะหรือว่าดวงดีวะกูไม่รู้เหมือนกัน <laughs> กูไม่รู้เหมือนกัน เหลืออยู่36เหรียญเหรอ36เหรียญ36เหรียญ36เหรียญกดอันนี้ได้2ครั้งพอดีอ่ะลองอันนี้ดูหน่อยแล้วกัน ไป พึ่ม อ๋อรางวัลอันแรกมันออกยากแฮะอันนี้มันออก 1000M เพิ่งออกอันนี้เองครับแสดงเมื่อกี้เราได้อันที่3นี่ถือว่าดวงดีนะอีกทีนึงพึ่ม เนี่ยได้ 1000M อีกแล้วโอเคแสดงว่าเมื่อกี้ถือว่าเราดวงดีเหมือนกันครับได้อันที่3เนี่ยเราถือว่าดวงดีเหมือนกันโอเคผมเริ่มเข้าใจแล้วประมาณนึงครับโอเคก็เดี๋ยวตื่นเต้นว่ะ <laughs> เดี๋ยวไปดูของรางวัลครับว่ามันมีอะไรบ้างครับไป โอเคครับมาก็เมื่อกี้ผมไป เปิด แพ็คเงินมานะก็ได้มาทั้งหมด 22,000M นะครับ ก็ถือว่าเยอะเยอะเหมือนกันนะ <laughs> ได้มา 22,000M ครับผมเงินอย่างเดียวนะเมื่อกี้คือเงินอย่างเดียวเลย 22,000M ครับแล้วเราก็ได้แพ็คบวก5ถึงบวก8มา2อันเนาะเอ้ยบวก6ถึงบวก8 2อันไฮไลท์เรามี98บวก5เรามี100 EBS โอ้โหเยอะครับวันนี้ <laughs> เยอะวันนี้เยอะ เยอะแล้วก็มีแพ็คกี้ EBS ด้วยนะ93 96โอเค โอ้เยอะวันนี้เยอะเหมือนกันครับวันนี้เยอะเหมือนกันก็เดี๋ยวพวกแพ็คพวกเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปเปิดนอกรอบถ้ามีไฮไลท์ก็เดี๋ยวผมจะตัดมาลงให้ถ้ามีไฮไลท์แบบตัวแพงๆนะแต่ถ้าไม่มีผมก็อาจจะข้ามไปครับสำหรับแพ็คพวกนี้นะแต่ว่าเราจะเน้นเปิดพวกของรางวัลที่เป็นไฮไลท์แล้วกันนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเริ่มกันเลยแล้วกันนะผมเดี๋ยวผมขอเคลียร์เหล่า TS ก่อนไอ้พวก TS เนี่ยเดี๋ยวเราจัดการมันก่อนเราจัดการพวก TS ก่อนมาเราเริ่มที่อันนี้ก่อนเลยครับ21 TS 4ชิ้นไป TS ไป จะถามว่าตกรุ่นเลยไหมก็ไม่ถึงขนาดตกรุ่นนะ TS ครับผม สีเหลืองเบอร์ 17 อาร์เจนตินา CB คริสเตียนโรเมโรไหมโรเมโรครับผม มันก็ไม่ถึงขนาดตกรุ่นนะมันก็ยังมีตัวแพงๆอยู่กับ TS ครับ 94 บวก อันนี้การันตีบวก 5 อันนี้บวก 3 บวก 5 3 บวก 5 เอาอันนี้ก่อนแล้วกันครับ 94 อันนี้ บวก 3 ถึงบวก 5 ไปเลย 3 ชิ้นครับ มันไม่ได้ TS บวก 5 หรอก บอกแล้ว MC บวก 5 ก็ยังดีนะเบอร์ 6 ครับ ฝรั่งเศสเหรอ CM ใครวะ โอ้โห ลาบิโอบวก 4 อย่างกี้ <laughs> อย่างกาก มา อันนี้ครับ98 บวก 3 ถึงบวก 5 ไปเลย 3 ชิ้นเลยครับผม 3 ชิ้นโลด 3 ชิ้นโลด ลุยโลด ลุยโลด วิ่งมา TS บวก 5 หน่อย บวก 5 โอ้โห ใครวะเนี่ย จีบุง อิตาคุระ อิตาคุระ จีบุง TS อันนี้แล้วกันครับ อันนี้ก่อน 103 2 ชิ้นครับ 103 2 ชิ้น เปิดเลยไป เปิดเลยครับ โด7แฮร์รี่เคน 23 อิตาลีเหรอ เบลาดี้ไหม เบลาดี้ครับ โอเคครับ เบลาดี้ครับ 96 อันนี้ก่อนละกันครับ 96 4 ปี อันนี้บวก 3 ถึงบวก 6 ขอเปิดทีละชิ้น 2 อัน แล้วเดี๋ยวเราไปเปิด 10 ชิ้นทีเดียวครับ ขอทีละชิ้น 2 อัน ทีละชิ้น 2 อัน ดอร์ทมุนด์วิ่งมาเบอร์อะไรวะนะ อังกฤษจาดอนซันโชเหรอ ขอบวก 6 บวก 3 ไม่เวนเนอร์ <laughs> จาดอนกู บวก 3 อีกใบ โห มา 10 ชิ้นทีเดียวไป let's go TS บวก 6 โอ้โห โอ้โห เซบีย่าครับ โอ้โห กูข้ามเลยแล้วกัน NS 4 1,200M เลยเหรอ ก็โอเคนะ 105 ครับ โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ มึงได้บวก 6 ไงถ้ามาบวก 5 นี่แตกครับ NS 4ครับ มาต่อกันที่อันนี้เลยแล้วกันครับ มา เดี๋ยวเอาปิดฉาก TS ก่อน อันนี้ 90 บวก 5 ครับ เปิดเลยทีเดียว 4 ชิ้นครับไป ขอ 21 TS บวก 5 หน่อยเดวิ่งมา โอ้โหแอตเลติโกมาดริด อังกฤษคีแรนทิปเปียครับ ทิปเปีย โอ้โห 30M ดีสุดเจริญ <laughs> กูพูดได้คำเดียวว่าเจริญ เจริญครับ ไปต่อกันที่นี้ EBS O 2 ชิ้นดาบ 50 30 100 102 103 TS อ่ะนี่20 CL TS บวก5มา เอา TS ให้หมดก่อน จัด TS ให้หมดก่อน สวย MC เบอร์4ฮอลแลนด์โรนัลคูมันบวก5เฮ้ย ได้อยู่แพงอยู่ครับ สวย 2020M สวยครับ 2020M สวยสวยสวย นี่ได้อยู่นี่แพงอยู่ นี่บวก8กูมึนๆเหมือนกันนะเนี่ยแพ็คมันเยอะ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ ผมมึนๆเหมือนกันอ่ะ EBS O 2ชิ้นก่อนแล้วกันครับ EBS O 2ชิ้นก่อนแล้วกัน ไป เปิดเลย ทีเดียว2ใบเลย2ชิ้น โอ้โห <laughs> ยางเยื่อง เยืองย่าง EBS O โอ้โห อิโมบิเล่83 โอ้โห 81 มันยังมีนักเตะเรท80 อยู่อีกเหรอวะเนี่ย โอ้โห แสดงว่าตัวมันเยอะมากเลยนะครับ EBS เนี่ยเอาจริงครับ นักเตะ EBS มันเยอะมากอะ <laughs> มาต่อกันที่ ดาบ150 แล้วกัน ดาบ150 ดูน่าจะกี้เยอะ150 มาถึง 94 โอเค ไม่ต้องคัดหรอก <laughs> ไม่ไหว ไป ขอโดหน่อย กุลิตตอเลส ไป เปิด1ชิ้น โดองรีกุลิตตอเลส วิ่งมา โอ้โหรองเท้าแดง เบอร์13 โอ้โห ใครวะเนี่ย โอ้โห ใครวะ โอ้โห ใครวะครับ <laughs> ปัดซบ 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 มา อันนี้โออร้อยอันนี้ดาบร้อยโออร้อยมาโออร้อยครับโออร้อย เปิดเลยไป เร็ว โดโด โดลิด โดลิดตอรองเท้าสีดำสวยครับ อุ๊ย อังกฤษคริส เอ๊ะ LB แอดลี่โค เฮ้ย แอดลี่โค 300M อย่างแพงเลยครับ แพงเกินไป มึงแพงเกิน แพงเกิน แอดลี่โค มึงแพงเกิน 300M <laughs> เว้ย มันดูแตกๆจังวะ มาต่อกันที่ อันนี้แล้วกันครับ ไอคอนกับ EBX เลท100ไป EBS เลท100ว่าไง วิ่งมารองเท้าสีส้มเบอร์8เบลเยียม วิเซล โอ้ย <laughs> เลท100กูก็ได้100นี่แหละ ไอ้ชิบหาย เลท102ครับไป EBS ไอคอน102ไป ขวาบน Come on come on come on please วิ่งมา โอ้โหรองเท้าสีส้มอีกแก สเปน CF โอ้โห แต่ละตัวเซฟฟาเบกาสอุ้ย ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ ฟาเบกาส 2,300M ครับ เซฟฟาเบกาสครับ จริงๆ อยากได้รองเท้าสีดำล้วนอะ อยากได้รองเท้าสีดำล้วนมากกว่าครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ EBS 100 EBS 50เอา ดับร้อยก่อนแล้วกันขอดับร้อยก่อนแล้วกัน ดับร้อยกับดับร้อย โดแน่นอนแหละโดไลกาดองรีตอเลสไม่น่าจะต้องคัดนะ ไม่น่าจะต้องครับคิดว่าไม่น่าจะต้อง ดับร้อยไม่น่าจะต้อง นิดหน่อยแล้วกันนิดหน่อยแล้วกันกันเหนียว เดี๋ยวผมขอแป๊บหนึ่งครับ โอเคมาครับดับร้อยครับเอาจริงๆไปคัดมาทำหาเลยไม่รู้มันเรียงมาให้อยู่แล้วครับ <laughs> มาดับร้อยครับไม่ขออะไรมากพี่โดพี่ต่อจัดไปกดตรงคำว่าชิ้นครับจัดไป พี่โดพี่ต่อ พี่โดพี่ต่อวิ่งมารองเท้าสีดำเอาอีกแล้วเบอร์3อังกฤษไอสัตว์แอดดี้โคตัวเดิมเลยโอ้ แตก โอ้ยเวลาไปสุ่มได้ดีๆแพ็คแม่งชอบแตกไอ้ห่าเดี๋ยวเรามี70บวก5อยู่ครับ70บวก5นี่คือไม้ตายเราเลยนะมาต่อกันที่ เอาดาบ50ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปบวก6ถึงบวก8ดาบ50ก่อนแล้วกันครับ ดาบ50นี่ก็คงไม่ต้องคัดแหละเนาะไม่ต้องหรอก เช็คดูหน่อย โอเค ไม่น่าจะต้องหรอกดาบ50มันน่าจะเรียงมาให้อยู่แล้วครับ ใส่ เควินเดบรูเน่เข้าไปมา ไปเลยแล้วกันครับ ไปเลยครับ2ชิ้นขอทีละชิ้นแล้วกันครับ มุมซ้ายล่างกับมุมขวาล่างซ้ายล่างก่อนครับจัดไป ยังไง please วิ่งมาเบอร์21ปีโล่เหรอปีโล่ไอสัตว์เบอร์21ปีโล่ครับ <laughs> แต่ถือว่าไม่แย่นะสำหรับดาบ50ครับแต่อยากได้ดีกว่านี้ครับ ปีโล่ขวาล่างหน่อยจัดไป Come on come on baby ขวาล่างวิ่งมาถุงเท้าข้อสั้นครับเบอร์13อิตาลีเนสตาว่ะ อยากได้มอลดินี่ครับผมอยากได้มอลดินี่ครับเนต้าอาครับ <laughs> เนสตาปีโลคู่หูอิตาลีสงสัยกูได้ทำ full team อิตาลี2006แล้วมั้งเนี่ย <laughs> เนต้าครับอันนี้ไม่ค่อยดีครับปีโลดีกว่าครับ มาต่อกันที่ มาเราบวก6ถึงบวก8กันครับบวก6ถึงบวก8อันนี้คะ1 2 3 4 5 6 ปีเลยนะได้ตัวอะไรผมไม่ซีครับผมขอบวก8ได้ตัวอะไรผมไม่ว่าผมขอบวก8ถ้าจะเป็นโด21 TS บวก8ผมก็ไม่ว่านะครับผม กดตรงเลข1ครับจะได้ตัวที่แพงที่สุดนะครับไม่ใช่1จากถูกสุดนะ จัดไป ขอบวก8ขอบวก8 21 TS ยิ่งดีวิ่งมา BOE BOE มีผ้าพันข้อมือตุรกีไข่เซนเตอร์บวก8ชากลาโซยุนครูครับผม 5,000M ถามว่าแพงไหมต้องบอกเลยว่าถูกมากครับแต่ว่าบวก8เอา <laughs> ชักราโซยุนครูครับผม บวก8เอาชักราโซยุนครู เอาบวก8ครับชักราโซยุนครู สวยอีกใบหนึ่งขอบวก8เหมือนกันนะ93ครับผมขอบวก8เหมือนกันครับ ขวาล่าง จัดไป ขอบวก8เหมือนกัน21 TS ขอบวก8 21 TS มาหน่อย วิ่งมา LH ขอบวก8 LH ฮอลแลนด์ LW โอ้โห มาร์คโอเวอร์ไปโอเวอร์มาบวก6 <laughs> ดีนะเนี่ยเมื่อกี้ได้บวก8 <laughs> โอเคครับมาเราเหลือ3ใบเน้นๆแหละเรียกได้ว่าเน้นๆเลยครับ3ใบนี้คือเน้นๆเลยครับเน้นๆเลย3ใบนี้ผมขอ อันนี้มันมีบวกอะผมขอดาฟ30เพียวๆก่อนดีกว่า ขอดาฟ30เพียวๆก่อนครับ คงไม่ต้องคัดโอเคไม่ต้องหรอก ดาฟ30เอาบุฟฟอนออกตัวเดียว ดาฟ30ใส่เดี๋ยวนะอุ้ยไม่มีมอดินี่ใส่มอดินี่มาก่อนเฮ้ยต้องคัดว่ะเดี๋ยวผมขอคัดก่อนครับ โอเคครับผมไปคัดมาแล้วดาฟ30โดตออยากได้โดกับตอเลสครับ กดตรงเลข1นะมาหน่อยมาหน่อย โดตอโดตอมาหน่อยเลข1ไป โดตอโดตอ โดตอ วิ่งมาเบอร์อะไรวะน่ะเบอร์8สเปน CM ซาบี้อนันเดส ซาบี้เอร์นันเดสครับผม <laughs> อะไรวะ อะไรวะโอเคเราเหลือ2ใบเน้นๆครับผมอันนี้70บวก5ไว้ที่สั่งทีหลังสุดเลยเดี๋ยวผมขอดู50บวก3ก่อน50บวก3ตอนนี้ราคามันยังบั๊กอยู่ใช่ไหม ถ้าโดบวก3 15,000 M ราคามันยังไม่ค่อย พุ่งพรวดเท่าไหร่ยังไม่ค่อยพุ่งพล่านเท่าไหร่ครับ เพราะว่าราคามันยังบั๊กอยู่ ถ้าบวก5เพิ่ง 50,000 M ใช่ไหมราคามันบั๊กอยู่ผมว่าเดี๋ยวมันน่าจะเพิ่มเรื่อยๆโอเค มา50บวก3 50บวก3คงไม่ต้องคัดครับผมนะ กูขอตัวดีๆหน่อยเถอะ <laughs> คลิปนี้แตกๆยังไงไม่รู้ขอตัวดีๆหน่อยตอเลสมา ตอเลสมาครับผมตอเลสมาตอเลสมา กดตรงกลางครับผมด้านบนครับตอเลสมาตอเลสมาจบๆไป จัดไป Come on baby please วิ่งมารองเท้าสีดำรองเท้าข้อสั้นอีกแล้วเบอร์13อิตาลีอีกแล้วเนต้าอีกหรือเปล่าเนต้าอีกแล้วโอ้ย <laughs> มึงอีกแล้ว เนสต้า อะไรวะ อะไรวะ โอเคไฮไลท์ครับ <coughs> ไฮไลท์ครับ70บวก5ครับไฮไลท์ครับ ตอเลส ตอเลสตอเลสโอ้โหตอเลสครับ ตอเรสผีดนะตอเรสโรนโดกุลิตใครก็ได้ยี่ของแพงๆเลย โอเค มา EBS 70บวก5เดี๋ยวผมขอคัดหน่อยแล้วกันซองนี้เน้นครับเดี๋ยวผมขอคัดหน่อย มาครับผมมา เอ้ยขอโดหน่อยโดตอเลสกุลิตนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งท้ายไว้ด้วยซองนี้แล้วกันนะEBS 70 Draft 70บวก5นะผมยังไงนะครับถ้าใครชอบนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามอย่าลืมครับผมฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องกอราอีด้วยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามช่องกอราอีไว้ด้วยนะครับ EBS Draft 70บวก5ครับ ขอตัวดีๆหน่อยขอตัวดีๆหน่อย กดตรงไหนดีวะกดตรงไหนแม่งแตกหมดเลย อ่ะกดตรงสระอีแล้วกันกดตรงสระอีเวลาเปิดออกมาเราจะได้ยิ้มแบบอี อย่างนี้นะครับผม <laughs> ดาว70 EBS บวก5จัดไป ขอร้องขอร้อง please please โอเครองเท้าสีดำเบอร์3อิตาลีอีกแล้ว คานาวาโร่ โอ้คานาวาโร่ คานาวาโร่ครับฟาบิโอคานาวาโร่ครับ <laughs> ไม่ค่อยผมว่ามันไม่น่าจะค่อยดีเท่าไหร่มั้ง <laughs> ฟาบิโอคานาวาโร่ครับไม่น่าจะค่อยดีเท่าไหร่วะผมว่าครับ ดูทรงแล้วไม่น่าจะดีเท่าไหร่ครับไหนไปดูภาพรวมดิ ดูภาพรวมวันนี้หน่อยครับโอ้โห ค่อนข้างเหงาเหมือนกันนะวันนี้ครับ 15,000 5,000 20,000 20,000 30,000 40,000 40,000โอ้โหได้มา 60,000 M เองครับ รวมๆได้มาประมาณ 50,000 แล้วเรายังเหลือแพ็คอีกเยอะยังไม่ได้เปิดเดี๋ยวไปเปิดครับยังเหลืออีกเพียบเลย ไม่ได้เปิด น่าจะได้มาอีกแต่ผมว่าภาพรวมทั้งหมดนะรวมกับเงินเนี่ยเราเงินได้เงินมา 20,000 กว่าน่าจะได้ประมาณ 80,000 รวมๆเบ็ดเสร็จรวมกับเปิดแพ็คไอ้ที่ยังไม่ได้เปิดด้วยนะน่าจะได้ประมาณ 80,000 ครับคร่าวๆครับน่าจะ 80,000 M คิดว่านะคิดว่าครับ โอเคครับก็ <laughs> สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับยังไงใครชอบฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับผมฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้มาแก้มือใหม่เดี๋ยวไว้มาแก้มือใหม่เดี๋ยวกลับมาแน่นอนครับเดี๋ยว comeback แน่นอนจะมาแก้มือครับยังไงขอบคุณทุกคนมากครับผมขอบคุณครับผม ขอบคุณครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วยส่วนใครที่อยากรับชม stream สดเวลา 1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม ผลงาน <laughs> การเปิดแพ็คเล็กครับไอพวกแพ็คกีกีครับมาเฉยครับซีดาดินซีดานครับแล้วดูตัวอื่นแม่ง97 96หมดเลยครับซีดานมาเฉยครับซีดานมาเฉย